สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station ค่ะ คุยกันวันละนิดวันนี้มาเรื่องประกันสังคมมาตรา 40 พร้อมกับคำถามจากท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มีคำถามจากท่านผู้ชมนะคะ ถามมาว่าหนูส่งประกันสังคมมาตรา 40 ให้แม่ตั้งแต่ปี 57 นะคะ ส่งเดือนละ 100 บาทนะคะ แล้วจะลาออกจะได้เงินคืนประมาณเท่าไหร่คะ แม่อายุ 65 ปีแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลาออก ก็เดี๋ยวลองมาฟังคำตอบกันค่ะ ก็เป็นการส่งประกันสังคมมาตรา 40 นะคะ ทางเลือกที่ 2 ซึ่งจะคุ้มครองกรณีเงินชดเชยการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าอุบัติเหตุ ทุพพลภาพค่ะ เงินกรณีเสียชีวิตนะคะ และกรณีที่มีเงินชราภาพด้วยนะคะ ทีนี้ในกรณีนี้ของน้องเนี่ย ถ้าต้องการที่จะลาออกนะคะ คือให้คุณแม่ลาออกจากประกันสังคมมาตรา 40 เนี่ยนะคะ แล้วรับเงินชราภาพเนี่ย ก็ได้นะคะ เพราะว่าเงื่อนไขของการรับเงินชราภาพก็คือ ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนแล้วนะคะ และมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งก็คุณแม่ของน้องเนี่ยก็อยู่ในเงื่อนไขนี่แหละนะคะ แต่เมื่อเราลาออกแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างอื่นเลยนะ เช่น สิทธิเกี่ยวกับเงินชดเชยกรณีเจ็บป่วย แล้วต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือมาพักรักษาตัวที่บ้านนะคะ กรณีทุพพลภาพหรือแม้แต่เสียชีวิตนะคะ เขาก็จะมีเงินค่าฌาปนกิจศพนะคะ รวมทั้งส่วนเงินชราภาพเนี่ยถ้าออกเนี่ยจะได้อยู่แล้วล่ะค่ะ ทีนี้เงินชราภาพเนี่ยถ้าออกนะคะ ก็จะได้ยังไง เขาจะคิดอย่างนี้ค่ะ คือส่งประกันสังคมมาตรา 40 เดือนละ 100 บาทเนี่ย 50 บาทก็จะตัดเข้าเป็นเงินชราภาพนะคะ ทีนี้ส่งมาตั้งแต่ 57 จนถึงปีนี้ปี 65 ต้นปี 65 ก็คิดซะว่า 8 ปีเต็มๆ ก็คือ 96 เดือน ก็จะ 50 บาทคูณด้วย 96 เดือนค่ะ ก็เป็นเงิน 4,800 บาทนะคะ แล้วก็จะมีส่วนเป็นเงินตอบแทนที่ประกันสังคมเขาเอาเงินไปลงทุนด้วยค่ะ ก็คือนี่คือจำนวนเงินที่จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะไม่มีสิทธิในเรื่องอื่นๆอีกเลยค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ อย่างช่วงที่มีโรคโควิด-19 ระบาดเนี่ยเขาก็มีเงินชดเชยให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ด้วยนะคะ คือเราเข้ามาอยู่ในระบบของประกันสังคมแล้วอะแต่ถ้าเราลาออกก็คือได้เงินชราภาพไปอาจจะได้ประมาณ 4,000 5,000 นะคะ แต่ว่าการคุ้มครองอื่นๆก็จะไม่มี หวังว่าพี่จะตอบคำถามได้ตรงประเด็นนะคะ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยค่ะ การ์ดอย่าตกนะคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ